เรื่องราว7เซียนยุคใหม่แชมป์เอเชียบทสรุปวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยตลอดปี 2023 2023 เป็นอีกปีที่คนไทยโดยเฉพาะแฟนกีฬาที่เชียร์และชอบในกีฬาวอลเลย์บอลหญิงได้ส่งแรงส่งใจเชียร์เยอะเป็นพิเศษกับโปรแกรมการแข่งขันที่มีให้ติดตามตลอดทั้งปี นอกเหนือจากการแข่งขันที่มีมากกว่า 20 แมตช์ในปีนี้ ยังมีเรื่องราวดราม่าและเหตุการณ์ที่เป็นประเด็นอีกมากมายที่เกิดขึ้นตามมา The Standard ถือโอกาสช่วงสิ้นปีเล่าถึงเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นกับวงการวอลเลย์บอลไทยตลอดปี 2023 มาให้แฟนลูกยางได้อ่านกันแบบเต็มอิ่ม รวมถึงวิเคราะห์สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับวงการลูกยางไทยในอนาคตอันใกล้หรือในปี 2024 ที่กำลังจะมาถึงนั่นเอง กำเนิด7เซียนยุคใหม่ นับตั้งแต่โชว์ผลงานอันยอดเยี่ยมจนครองใจแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลก จากรายการ VNL 2022 และอีกหลายทัวร์นาเมนต์จนเป็นไวรัลบนโลกอินเทอร์เน็ตที่ถูกพูดถึงและส่งกำลังใจให้ทุกครั้งที่ลงแข่งขันสำหรับทีมนักตบลูกยางสาวไทยยุคใหม่ คำว่าเจ็ดเซียนยุคใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นอีกครั้งซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นจากเสียงเรียกของแฟนลูกยางแต่อย่างใด หากแต่เป็นสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ FIVB ที่ตั้งสมญานามให้กับเจ็ดสาวนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยยุคใหม่ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ นักกีฬาวอลเลย์บอลยุคบุกเบิกของไทย ในยุคของโค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตเกรียงไกรอย่างหน่อง ปลื้มจิตถินขาว ซาร่า นุสราต้อมคำ ออน ออนอุมาสิทธิรักษ์ แจ็คกี้ อัมพรย่าผา ปู มลิกากันทอง กิฟวิลาวันอภิญญาพงษ์และนา วรรณาบัวแก้ว ถูกขนานนามว่า เจ็ดเซียน โดยผลงานชิ้นโบแดงคือ การคว้าแชมป์เอเชียได้2สมัย ปี 2009 และ 2012 มาถึงยุคปัจจุบันในวันที่เจ็ดเซียนยุคบุกเบิกอำลาสังเวียนทีมชาติเพื่อเปิดทางให้รุ่นน้องได้พิสูจน์ฝีมือและสานต่อความยิ่งใหญ่ให้ทัพวอลเลย์บอลทีมชาติไทย ทาง FIVB ได้ตั้งฉายาให้เจ็ดสาวนักตบไทยยุคใหม่ว่า The Magnificent SE7N หรือเจ็ดเซียนยุคใหม่ ซึ่งประกอบไปด้วย แป้น ปิยนุช แป้นน้อยลิเบโรและกัปตัน แนน ทัดดาวนึกแจ้ง เตย หัตถยาบำรุงสุข ชมพู่ พรพันธ์เกิดปราด เพียวอัชราพรคงยศบุ๋มบิ๋ม ชัชชุออนโมกศรีและบีม พิมพิชยากกรำ พร้อมให้เหตุผลว่า ทั้งเจ็ดสาวเป็นนักกีฬาที่เต็มไปด้วยพรสวรรค์ ความทะเยอทะยานและเสน่ห์ในการเล่นและครองใจแฟนๆ พวกเธอมีความคิดสร้างสรรค์ที่ไร้ขอบเขตในสนาม รวมถึงการปรับตัวอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ทันกับการแข่งขันและทั้งหมดจะได้รับการจารึกในประวัติศาสตร์ของกีฬาอย่างแน่นอน ครองเบอร์หนึ่งอาเซียนต่อเนื่อง สิ่งหนึ่งที่ทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยยังรักษาไว้ได้ดีคือ การเป็นเจ้าแห่งอาเซียนต่อไป แม้จะถูกเวียดนามที่พัฒนาศักยภาพแบบก้าวกระโดดฝากรอยแผลไว้บ้างในบางเกมที่มีโปรแกรมดวลกัน แต่ต้องยอมรับว่าเมื่อแข่งขันกันจริงๆแล้ว ทีมนักตบสาวไทยยังเล่นได้เหนือกว่าตลอดทั้งแมตช์ผิดกับทีมสาวเวียดนามที่ไม่สามารถรักษาโมเมนตัมของเกมไว้ในมือได้ตลอดเกมอย่างที่ทีมไทยมักจะทำได้ดีกว่า ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือ การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศซีเกม 2023 ที่ประเทศกัมพูชา เวียดนามสร้างโอกาสจากเกมรุกและฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของทีมไทยได้ดีในเซตที่ 2 และทำแต้มเก็บเซตนี้ไปได้ แต่ท้ายที่สุด ทีมไทยที่ครองเกมได้เหนือกว่าและเอาชนะคว้าเหรียญทองซีเกมครั้งนี้ไปครอง ไม่เพียงเท่านั้น การดวลกันในรายการ CV League หรือ CV Men SV League 2023 สัปดาห์ที่ 2 ทีมชาติไทยที่สลับโรเทชั่นส่งผู้เล่นหน้าใหม่ที่น่าจับตามองอย่าง ใบเตย ณัฐธิมากุบแก้ว และยูฟ่า ดลพรสินโพ ลงไปคละกับผู้เล่นชุดใหญ่ก็ทำผลงานได้ดีเอาชนะเวียดนาม ฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียพร้อมคว้าแชมป์มาได้ทั้งสองสนาม รวมไปถึงชัยชนะเหนือเวียดนามอีกครั้งในเอเชียนเกม 2023 รอบชิงเหรียญทองแดง ซึ่งเป็นอีกครั้งที่ทีมถูกมองว่าอยู่ในสภาพที่โรยรา หลังจากผ่านการแข่งขันโอลิมปิกเกม 2024 รอบคัดเลือกมาก่อนหน้านี้ ยังใช้ความเป็นทีมเวิร์กและศักยภาพผู้เล่นที่ดีกว่าเมื่อเทียบแบบตัวต่อตัวในการเอาชนะเวียดนามขาดลอย 3-0 เซต ตอกย้ำความเป็นทีมวอลเลย์บอลหญิงเบอร์หนึ่งของอาเซียนต่อไป VNL 2023 รายการแห่งความชอกช้ำและดราม่าที่ถาโถม แม้ในอาเซียน ทีมตบสาวไทยจะรักษาความเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนไว้ได้ แต่ต้องยอมรับว่าในระดับเวทีระดับโลกบนเวทีวอลเลย์บอลชั่นลีก VNL 2023 ผลงานทีมไทยดรอปลงแบบน่าใจหายเมื่อเทียบกับผลงานสร้างชื่อของทีมชุดนี้ที่ฝากไว้ใน 2022 ซึ่งปีนั้นพวกเธอสร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ 8 ทีมสุดท้ายได้เป็นครั้งแรก ในปี 2023 พวกเธอจบการแข่งรอบเก็บคะแนนที่อันดับ 14 กับผลงานชนะ 2 แพ้ 10 มี 8 แต้ม และโดยเฉพาะสนามสุดท้ายที่ได้เล่นในอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก ทีมลูกยางไทยไม่สามารถเก็บเซตจากคู่แข่งทั้ง 4 ทีมมาได้แม้แต่เซตเดียว เมื่อผลงานในทัวร์นาเมนต์ระดับโลกจบไม่สวย สิ่งแรกที่ทีมสาวไทยชุดนี้ต้องเผชิญคือ ความคิดเห็นจากบรรดาโค้ชคีย์บอร์ดจำนวนไม่น้อยที่ออกมาแสดงความเห็นถึงผลงานในเชิงลบบนโลกออนไลน์ ซึ่งบางคอมเมนต์ส่วนน้อยนั้นเข้าขั้น toxic หรือเกินขอบเขต เรื่องการวิจารณ์ผลงานจนมันเลยเถิดไปกระแทกความรู้สึกและจิตใจของนักกีฬา รวมถึงทีมงานสตาฟโค้ชอีกไม่น้อยยังไม่รวมถึงข่าวดราม่าที่นักกีฬาถูกโยงไปล้อกับประเด็นทางการเมือง ทั้งที่ภาพนั้นมันไม่ควรแม้แต่จะเป็นประเด็นให้นักกีฬาต้องมานั่งอธิบายเสียด้วยซ้ำ แต่อย่างไรก็ดี ต้องยอมรับในหัวจิตหัวใจของบรรดานักกีฬาสาวทุกคน ที่ไม่ว่าตลอดปีพวกเธอจะถูกมรสุมและคำวิจารณ์ถาโถมมากแค่ไหน แต่พวกเธอยังยืนหยัดทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดในทุกทัวร์นาเมนต์ แชมป์เอเชียสมัยที่ 3 ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในมุมกว้าง ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยยังเดินหน้าแข่งขันและทำผลงานพิสูจน์ฝีมืออย่างต่อเนื่อง จนมาถึงจุดตัดสำคัญ นั่นคือ รายการชิงแชมป์เอเชีย 2023 ซึ่งรอบนี้จังหวัดนครราชสีมา โคราชบ้านเรารับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ ทัพลูกยางไทยทำผลงานได้ดีในรอบแบ่งกลุ่มรอบแรก และรอบจัดอันดับจนทะลุเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้ตามเป้าหมายที่ควรจะเป็น ในรอบรองชนะเลิศ ทีมไทยต้องดวลกับทีมที่เล่นบอลรับได้เหนียวแน่นมากๆ อย่าง ญี่ปุ่นและเป็นแชมป์2ครั้งหลังสุด แมตช์นี้ทีมไทยเล่นได้ดีมากๆ แม้จะมีช่วงที่โดนญี่ปุ่นชิงออกนำไปก่อน 2-1 เซต แต่พวกเธอยังมีจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ ไล่หวดขึ้นมาจนตีเสมอเป็น 2-2 และในเซตตัดสิน ทั้งสองทีมเล่นทำคะแนนเบียดกันแบบแต้มต่อแต้ม แต่ภาพรวมเป็นทีมสาวไทยที่เหนือกว่า เอาชนะไปแบบสุดมัน 3-2 เซต เข้ารอบชิงชนะเลิศแบบสะใจคนไทยทั้งประเทศ เมื่อเกมนัดชิงชนะเลิศเดินทางมาถึง และคู่แข่งในรอบนี้ไม่ใช่ทีมอื่นไกล นั่นก็คือ ทีมชาติจีนดีกรีแชมป์เอเชีย 13 สมัย ถึงจีนชุดนี้จะไม่ใช่ชุดใหญ่แต่ทำให้ทีมไทยหืดขึ้นคอไม่น้อย เพราะตลอดทั้งแมตช์ทีมไทยดวลกับจีนกันอย่างสนุกเข้มข้นและสมศักดิ์ศรีคู่ชิงแชมป์เอเชียของปีนี้ ท้ายที่สุดเกมลากยาวไปถึงเซตที่ 5 เพื่อหาแชมป์และการแข่งเซตนี้เปรียบได้กับการดวลหมัด ใครพลาดก่อนโดนน็อก ท่ามกลางความระทึกที่ทวีคูณสุดๆของผู้ชมในสนามและทางบ้าน และเมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายจบลง เป็นทีมวอลเลย์บอลสาวไทย ทีมงานสตาฟโค้ชและแฟนวอลเลย์บอลได้เฮลั่นดังกึกก้องสนามชาติชายฮอลล์เพราะทีมไทยพิชิตจีนไปได้ 3-2 เซต พร้อมซิลแชมป์เอเชียมาครองอย่างยิ่งใหญ่ในรอบ 10 ปี และวลีเด็ดปิดงานฉลองจากชัชชุอร โมกศรีว่า แชมป์ก็คือแชมป์ค่ะ VNL 2024 โอกาสสุดท้ายสู่โอลิมปิกเกม รายการสำคัญส่งท้ายปี 2023 อย่างโอลิมปิกเกม 2024 รอบคัดเลือกได้ผ่านพ้นไปแล้ว ซึ่งทีมไทยจบอันดับ 4 ของรอบคัดเลือกกลุ่ม C กับผลงานชนะ 4 แพ้ 3 พลาดคว้าตั๋วไปโอลิมปิกเกมแบบอัตโนมัติ แต่อย่างไรก็ตาม ใช่ว่าทีมไทยจะหมดโอกาสลุ้นไปโอลิมปิกเกม 2024 ที่ปารีสเสียทีเดียว เพราะทีมไทยยังมีลุ้นกับเงื่อนไขสุดท้ายนั่นคือ การไต่แรงคิงเพื่อขึ้นไปติดอันดับท็อป 10 ของโลก และรายการเนชั่นลีกหรือ VNL 2024 คือพื้นที่สุดท้ายที่ทีมลูกยางสาวไทยจะเก็บชัยชนะเพื่อโกยคะแนนทำอันดับโลกไปให้สูงที่สุด และด้วยระยะห่าง 65.94 คะแนนระหว่างเนเธอร์แลนด์ อันดับ 10 ของโลก กับทีมชาติไทย อันดับ 13 ของโลก อาจพาให้แฟนกีฬาพากันลุ้นเหนื่อยหรือถอดใจไปก่อน แต่เมื่อนึกถึงรางวัลที่ได้คือตั๋วไปโอลิมปิกเกม มันก็คุ้มที่แฟนๆ จะส่งเสียงและส่งแรงใจเชียร์ให้ทีมไทยได้สู้อย่างเต็มที่ใน VNL 2024
ยิ่งสร้างยิ่งทำระกำหนักเบาดิ้นรนหนทาง เจ้ามิ่งขวัญยิ่งวันยิ่งเดือนยิ่งเลือนยิ่งราง ทอดทิ้งทุ่งร้างวันและวันผ่านเยือนเหมือนเดินทางไกล